ถ้าพูดถึงการ dunk ใน NBA นอกจากจะได้ความสะใจแล้ว ลูก dunk ยังสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมในเกมจากทีมที่เสียเปรียบกลับมาเป็นได้เปรียบอีกครั้งยังได้เลย แล้ววันนี้เราคัด สิบ ลูก dunk top top ของประวัติศาสตร์ NBA มาให้ดู Gosok Basket ขอเสนอ สิบ ลูก dunk กระชากวิญญาณ ลูก dunk ปีศาจอันดับที่ สิบ จามอแรน หนึ่งในดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดในวงการ NBA ตอนนี้ ลูกนี้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ระหว่างเกมเมมฟิสกริซลี่เจอกับอินเดียนาเพเซอร์จารับบอลจากเพื่อนร่วมทีม โดยไม่สนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามที่พยายามยืนบล็อก
Against McConnell. Pick and roll. Morant.
เนื่องจากไอเด็กปีศาจคนนี้เป็นไฮไลท์แทบทุกลูก เอาไปอีกลูกแล้วกัน
By Primo.
โอ้ ไอเด็กปีศาจคนนี้ไม่ได้แผลงฤทธิ์แค่กับรุ่นเดียวเท่านั้น กับลุงเควินเลิฟมันก็ยังทำอีก จะรับบอลมาได้กระโดดสปริงขึ้นมา ลูกนี้เกือบจะข้ามหัวนะครับ แต่ขาเนี่ยไปติดช่วงหัวของคุณลุงเควินเลิฟไว้นะฮะ ไม่งั้นเควินเลิฟเราไม่รู้จะ retire ไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิตนะครับ ถ้าจาข้ามหัวไปได้เนี่ยโอ้โห จบเลยนะฮะ อันดับที่ เก้า ดเวนเวดหนึ่งใน shooting guard ที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ลูกนี้เกิดขึ้นในปี สองพันเก้า การแข่งขันระหว่างไมอามี่ฮีทเจอกับคลีฟแลนด์คาวาเลียเกมนั้นเป็นการดวลระหว่างดเวนเวดและเลบรอนเจมส์ก่อนมาเป็นเพื่อนรักกันในภายหลัง เริ่มต้นจังหวะนี้ด้วยการที่เลบรอนเจมส์ layup พลาด จากนั้นเกิดการสวนกลับของไมอามี่ฮีทโดยดาเวนเวดแต่อย่างไรก็ตามแอนเดอร์สันวาลาเจ้าสูง หก ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว และขึ้นชื่อเรื่องเกมป้องกัน พยายามตั้งหลักบล็อกดาเวนเวดแต่ดาเวนเวดไม่สนเขาเร่ง speed แล้วก็โป้โอ้โหนั่นนะหัวหน้าทิ่มเลย เป็นไงเป็นไงหัวหัวก็มั่มเลยเป็นไงที่ทำให้ลูกนี้ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่ก็คือ หลังจากที่เดวินเวด dunk เสร็จ เขาข้ามตัววราเจ้าที่ยังลุกไม่ขึ้น พร้อมทำสีหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปลุกเร้าแฟนๆเข้าไปอีก โอ้โหโคตรเท่เลยเดอะแฟตกู และการ dunk นี้แสดงถึงความเหนือชั้นของดาวินเวดได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันดับ แปด สกอตตี้พิพเพน กับ dunk ในตำนานที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ การแข่งขันระหว่างชิคาโกบูลและนิวยอร์กนิกส์ในเพย์ออฟรอบที่ สอง ในยุคที่ทั้งสองทีมถือว่าเป็นคู่อริที่เดือดที่สุดใน NBA ตอนนั้น ชิคาโกบูลไม่มีไมเคิลจอร์แดน สาเหตุจากการเสียชีวิตของพ่อ และพ่อมีความหวังว่าอยากจะให้ลูกเป็นนักเบสบอล จอร์แดนจึงตัดสินใจ retire ชั่วคราวเพื่อทำความฝันของพ่อให้เป็นจริง
He's handled a couple of chances well. He hits drove in a run.
ทำให้สกอตตี้พิพเพนต้องขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำและต้องแบกทีมในเวลานั้น และเขาแสดงให้เห็นว่าเขาทำได้จริงๆ ลูกนี้เกิดจากจังหวะ fast break สกอตตี้พิพเพนเลี้ยงบอลสวนกลับอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเจอแพทริกอีวิงที่ยืนป้องกันจังก้าใต้แป้นแพทริกอีวิงสูง เจ็ด ฟุต และเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่เล่นเกมรับดีที่สุดในยุคนั้น แต่สกอตตี้พิพเพนหาได้แคร์ไม่ เขากระโดดขึ้นด้วยพลังเต็มที่
Oh, a fateful Scottie Pippen in the face of Patrick Ewing, who
ลูกนี้ไร้ซึ่งความเคารพสิ้นดี พิพเพนยังเดินข้ามตัวของแพทริกอีวิงพร้อมพูด trash talk ใส่แบบไม่มีความปราณี บรรยากาศในสนามเมสันสแควร์การ์เด้นนั้นเดือดพล่าน แฟนนิกโห่ลั่นสนาม แต่แฟนบูลส์รู้ดีว่าจังหวะนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้บูลส์มีโมเมนตัมกลับมาชนะในเกมนี้ ความเดือดของจังหวะนี้ยังไม่จบนะฮะ พิพเพนเดินกลับไปที่ข้างสนาม เขาหันไปมองสไปค์ลีซึ่งเป็นแฟนนิกตัวยงที่มาทุกเกมมาทุกนัด แล้วสไปค์ลีเห็นลูกนี้ด้วยตาของตัวเอง ต้องบอกเลยว่าสายตาคู่นี้ของสกอตตี้พิพเพนบอกสไปค์ลีว่ามึงมีแค่นี้เหรอ จัดไปอีกสิพี่ชาย
Technical foul. You really see.
อันดับที่ เจ็ด ดิอังเดจอร์แดน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมปี สองพันสิบสาม ในเกมระหว่าง Los Angeles Clippers รับการมาเยือนของ Detroit Pistons เกมนี้ Clippers กำลังอยู่ในช่วงพีคสุดๆ ของยุค Lob City ซึ่งมีแกนนำคริสพอล เบค กริฟฟิน และดิอังเดจอร์แดน พวกเขาเล่นกันเข้าขาจนทุกจังหวะแทบเป็น alley-oop กันทั้งสิ้น
The lob. The jam. That's a the lob. The alley-oop to Jordan.
จังหวะนี้คริสพอลเลี้ยงมาที่ฝั่งซ้ายของสนาม ผู้เล่นของพิสตันพยายามดักทาง แต่พอลมองเห็นโอกาส เขาโยน alley-oop ขึ้นไปสูง พอแค่คนเดียวในสนามอย่างดีอังเดจอร์แดนที่สูง หก ฟุต สิบเอ็ด นิ้ว จะกระโดดถึง
The lob. The jam! Oh, what a monster jam!
จอร์แดนกระโดดลอยตัวขึ้นเหมือนจะบินกลางอากาศ ในขณะเดียวกันที่แบรนดอนไนท์การ์ดตัวเล็กของพิสตันที่สูงเพียง หก ฟุต สาม นิ้ว กระโดดขึ้นมาหวังที่จะบล็อก และแบรนดอนไนท์ก็โดนแรงปะทะจากเดียงเดจอร์แดนจนล้มลงไปนอนกับพื้นแบบหมดสภาพ ทั้งสนามสเตเปิลเซ็นเตอร์ระเบิดเสียงเฮเพื่อนร่วมทีมคลิปเปอร์ลุกจากม้านั่งแสดงอาการแบบโอ้โห มึงทำได้ยังไงเนี่ยดีอังเดจอร์แดน ส่วนแบรนดอนไนท์นอนราบกับพื้นด้วยสีหน้าที่บอกทุกอย่างว่ากูไม่น่ากระโดดขึ้นมาเลย หลังจบเกมคนในโซเชียลต่างเอาชื่อแบรนดอนไนท์ไปล้อเลียนไม่หยุดไม่หย่อน โดยเฉพาะแฮชแท็ก อาร์ ไอ พี แบรนดอนไนท์ อันดับที่ หก แชคคิโอนิว ถ้าพูดถึงแชคคิโอนิวหรือแชคสิ่งแรกที่หลายคนจะนึกถึงคือพลังมหาศาลของเขานะฮะ แต่สำหรับลูก dunk นี้ที่ผมจะเล่าให้ฟัง มันคือการทำลายขวัญหรือกำลังใจของคู่ต่อสู้แบบสมบูรณ์แบบ เรื่องราวนี้ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เกมระหว่าง Los Angeles Lakers เจอกับ New York Knicks ในสนาม Staples Center เต็มไปด้วยเสียงเชียร์แชคในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในจุดพีคของอาชีพด้วยร่างกายสูง เจ็ด ฟุต หนึ่ง นิ้ว น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เขาคือยักษ์ที่ไม่มีใครหยุดได้ในลีก จังหวะนี้เกิดขึ้นในควอเตอร์ที่ สี่ เลเกอร์กำลังคุมเกมอยู่อย่างเหนียวแน่น แชคได้บอลในตำแหน่งใต้แป้น ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่มีใครหยุดเขาได้ ทันใดนั้นเองมีคริสดัตลีย์เซนเตอร์ตัวสูงใหญ่ของนิกส์ยืนประกบอยู่ ดัตลีย์พยายามใช้ทุกอย่างทุกวิถีทางที่เขามีในการหยุดแชค แต่แชคไม่แคร์ฮะ จากนั้นก็กระโดดขึ้น dunk ใส่แป้นด้วยแรงที่เหมือนแผ่นดินไหว
Here's Shaq.
Against Dudley. Nice.
Bang โดยการผลักดัตลี่ด้วยท่าทางที่บอกว่ามึงไม่คู่ควรกับตรงนี้ ส่วนดัตลี่ลุกขึ้นมาด้วยความโกรธโมโหคว้าลูกบาสแล้วขว้างใส่แช็คแบบสุดแรง แช็คหันมามองด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยนะฮะ เหมือนจะพูดว่ามึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก จังหวะนั้นแฟนบาสทั่วโลกจดจำมันได้อย่างทันที เพราะมันไม่ใช่การ dunk นะฮะ แต่มันคือการแสดงความเหนือชั้นทั้งร่างกายและจิตวิทยาของแช็คที่คู่แข่งไม่มีทางทำอะไรได้เลย ลูก dunk นี้กลายเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่แสดงถึงพลังดิบของแช็คได้ดีที่สุด และแฟนๆก็ยังพูดถึงมันจนทุกวันนี้
Bob, what's the power? He just overpowers him, and he comes down, and then he shoves.
อันดับที่ ห้า แช็คคิโอนิวอีกแล้ว นี่ไม่ใช่การเล่นคลิปซ้ำแต่อย่างใดนะครับ นี่คืออันดับจริงๆที่ผมยกมาทั้ง ห้า และ หก เป็นของผู้ชายคนนี้ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เกมระหว่าง Orlando Magic และ New Jersey Nets แช็คเพิ่งเป็น rookie ที่เข้าสู่ลีกได้มาไม่ถึงปีนะครับ แต่เขาแสดงให้เห็นว่าพลังของเขาไม่ใช่เรื่องธรรมดา Magic กำลังขับเคี่ยวกับ Nets อย่างดุเดือด แช็คซึ่งตอนนั้นสูง เจ็ด ฟุต หนึ่ง นิ้ว น้ำหนักกว่า สามร้อย ปอนด์ ได้รับบอลใต้แป้นในจังหวะที่ทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่ง ก่อนจะกระโดด dunk ด้วย สอง มือ
Shaquille, whoa.
และสิ่งที่เกิดต่อมาก็คือภาพที่ทุกคนไม่มีวันลืม โค้งแป้นที่รับน้ำหนักแรง dunk ของแช็คถึงกับถล่มลงมาพร้อมๆกับตัวที่เขายืนอย่างสง่างามทั้งสนามเงียบไปชั่วขณะก่อนที่เสียงเฮจะดังขึ้น แช็คยิ้มเล็กๆอย่างภูมิใจว่ากูได้เปลี่ยนอุปกรณ์บาสเรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้เล่นทีมเนสยืนมองด้วยสายตาที่บอกว่าไอเด็กนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่สร้างชื่อให้กับแช็คในฐานะหนึ่งในผู้เล่นทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA แต่มันยังสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ เพราะหลังจากนั้นลีกต้องออกกฎปรับปรุงอุปกรณ์สนามทั้งหมดทุกทีม ตั้งแต่โครงแป้นไปจนถึงกระจกเพื่อรองรับพลังของเขาได้คนเดียว นี่ไม่ใช่แค่ลูก dunk แต่นี่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าแช็คคิโอนิวมาแล้ว
Season for Tornadoes. And you better make
อันดับที่ สี่ Blake Griffin เกมนี้เกิดขึ้นระหว่าง Los Angeles Clippers เจอกับ Oklahoma City Thunder ทั้งสองทีมกำลังขับเคี่ยวกันอยู่ในยุคนั้น สนามเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเสียงเชียร์ที่เร้าอารมณ์ คลิปเปอร์ซึ่งขึ้นชื่อในเกมเร็วและการ dunk สุดโหดกำลังหาจังหวะที่จะปลดปล่อยพลังของเบลค กริฟฟินและดีอังเดจอร์แดน จังหวะนี้เริ่มจากคริสพอลที่คุมเกมอยู่กลางสนาม เขามองหาช่องและเห็นเบลค กริฟฟินวิ่งเข้าตัดทางปีกขวา พอลส่งบอลพุ่งทะลุแนวรับให้เบลค กริฟฟิน เพอร์กินซึ่งเป็นเซนเตอร์ตัวรับคนสำคัญของทันเดอร์ในยุคนั้น อยู่ใต้แป้นพร้อมจะบล็อกกริฟฟินทุกวิถีทาง เรารู้อยู่แล้วพลังกระโดดของเบลค กริฟฟินไม่ธรรมดา แต่เหมือนคนเดียวในสนามที่ไม่รู้ก็คือเพอร์กิน และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
They're really letting them play. It's a physical game.
ปั๊บ ปัง
Me, oh my!
เหวอเลย เหวอเลยเพอร์กินกู dunk ทีเดียวหมดยุคเลย แทบจะเลิกเล่นเลยกูบอกให้ลูกนี้อ่ะ นอกจากเพอร์กินแล้วมีกาซอมีอีกหลายคนนะฮะที่โดนกริฟฟินทำแบบนี้ เรียกว่ากระชากวิญญาณลงนรกเลยทีเดียว ยุคนั้น โอ เค ซี Thunder นี่ไม่หมูนะครับ มีเจมส์ฮาร์เดน มีเควินดูแรนต์มีรัสเซลเวสต์บรูกโอ้โห ทั้ง สาม คนนี้เรียกว่าติดออสตากันแทบทั้งสิ้นนะฮะ
It, it bounces, hits him right in his.
อันดับที่ สาม เลบรอน เจมส์ ถ้าจัดอันดับลูก dunk ปีศาจแล้วไม่มีคนนี้ นี่ไม่ใช่การจัดอันดับที่ดี นี่คือการ dunk ที่โหดในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างไมอามี่ฮีทและบอสตันเซลติกและสิ่งที่ทำให้เกมนี้ดุเดือดขึ้นไปอีกก็คือเลอาเลนกาจอมยิง สาม แต้มของบอสตันเซลติกที่แม่นที่สุด ได้ย้ายเข้าไปซบอกไมอามี่ฮีทและแฟนๆเซลติกต่างรู้ว่านี่คือเกมแห่งศักดิ์ศรีที่จะเอาคืนไมอามี่ฮีทให้ได้ จังหวะนี้เริ่มขึ้นจากการเล่นเกมรับของไมอามี่ฮีทที่เหนียวแน่นสุดๆ ก่อนที่เซลติกจะโดนตัดบอลและนี่คือการมาถึงของราชาที่ชื่อคิงส์เจมส์
Defense. Wade from behind takes it away. Chalmers, Paul, James!
และนี่คือสีหน้าของราชาที่สั่งประหารชายที่ขวางทางเขา เขาเดินกลับไปด้วยสีหน้าที่บอกว่าใครจะหยุดผมได้ นักพากย์ถึงกับตะโกนว่า Oh my goodness นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย นี่มันที่สุดไปเลย ลูก dunk นี้ไม่ใช่แค่การทำแต้ม แต่มันคือการส่งข้อความถึงบอสตันเซลติกว่าหมดยุคของพวกคุณแล้ว และยอมศิโรราบแด่คิงเจมส์ซะโดยดี
Chalmers, Paul, James! Whoa!
อันดับที่ สอง ไมเคิล จอร์แดน ถ้าพูดถึงลูก dunk ก็ไม่มีคนนี้ไม่ได้อีกนะครับ นี่คือ the greatest of all time หรือ the GOAT ของเรา นี่คืออีกหนึ่งลูก dunk ในจังหวะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสายตาของผมเลย จังหวะนี้เริ่มขึ้นจากไมเคิล จอร์แดนรับบอลอยู่ตรงปีกซ้ายใกล้ baseline เขาเจอกับผู้เล่นนิกสองคนพยายามที่จะบีบพื้นที่ แต่จอร์แดนใช้ความคล่องแคล่วคล่องตัวของเขาเลี้ยงบอลหลุดพลิกกลับมาใต้ห่วง ทันใดนั้นเองแพทริกอีวิงสลัดตัวประกบของตัวเอง ซึ่งยืนขวางอยู่ใต้แป้น และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
Michael double teamed on the drive in for the left, gets chased into the corner, comes right back. Through the foul.
ถ้าเทียบกับลูกก่อนหน้านี้ ลูกนี้อาจจะไม่ได้หนักแน่น อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่านะครับ แต่ลูกนี้แสดงให้เห็นว่านี่คือศิลปะที่ The Ghost ของเราถ่ายทอดออกมาจริงๆ มาแสดงความเหนือชั้นและความไร้เทียมทานของไมเคิลจอร์แดน ทั้งพลังและความเร็ว และความมั่นใจที่ไม่มีใครเทียบได้ โมเมนต์นี้ไม่ใช่แค่ตำนานในเกมนั้น แต่ยังกลายเป็นหนึ่งในภาพจำของไมเคิลจอร์แดน ในฐานะที่ผู้เล่นที่สามารถทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริง
It counts.
Michael Jordan at his best. There's very few people on this planet that can do this.
อันดับที่หนึ่ง วินส์ คาร์เตอร์ อันดับที่หนึ่งนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยครับ ชายคนนี้เป็นสัญลักษณ์ของการ dunk อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น dunk contest หรือในเกมปกติ เริ่มต้นในเกมโอลิมปิกนะครับ ยู เอส เอ เจอกับฝรั่งเศส เกมนี้ ยู เอส เอ กำลังเป็นฝ่ายบุกนะ การจ่ายคนนี้ไม่รู้ชื่ออะไรกำลัง layup อ่าไม่ลงนะครับ ฝรั่งเศสครองบอลได้กำลังจะสวนกลับวินส์คาร์เตอร์ตัดบอลได้แล้วก็โป้งโอ้โห หายไปเลย คือกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะฮะ ลูกนี้ นอกจากสะใจแล้วคู่แข่งหน้าหายเลยนะครับ กระโดดข้ามหัวเป็นอะไรที่เหยียดหยามในการเล่นบาสมาก ถ้าใครทำแบบนี้กับเราตอนเย็นตอนเล่นบาสมึงเดินออกกลับบ้านกินข้าวได้เลย อาบน้ำเย็นๆนอนเลยนะฮะ ดูดิ แล้วดูตะโกน โอ้โห เค จี เควินการ์เน็ตมาร่วม celebrate ด้วย เขาตั้งฉายาให้ลูกนี้คือ Dunk of the Death นะครับ มันคือ dunk แห่งความตายเลยนะฮะวินส์คาร์เตอร์เป็นสัญลักษณ์เป็น iconic แห่งการ dunk อยู่แล้ว ไม่ว่าใน dunk contest หรือในเกมปกติ และนี่คือ สิบ อันดับลูก dunk ปีศาจที่เราจัดมาให้ทุกคนดูนะครับ ส่วนคุณผู้ชมชอบลูก dunk ไหน หรือลูก dunk ไหนที่ไม่ติดใน สิบ list ของผมก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับใครที่ดูแล้วชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และนี่คือ Gosok Basket วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ